สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับวันนี้ผมมากับเจ้าตัวบีบีกันตัวใหม่นะครับที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับวันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องดูนะครับว่าตัวที่ผมสั่งมานะครับ หน้าตามันเป็นยังไงนะของจริงนะสวยเหมือนกับในรูปในเว็บไซต์หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นหน้าปกก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าตัวบีบีกันที่ผมสั่งมาตัวนี้มันคือ ตัวอะไรรุ่นอะไรนะครับเพื่อนๆอาจจะคุ้นกันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่า บีบีกันตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับจะสวยถูกใจอย่างที่ ผมคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ส่งมาทางขนส่งนะครับอันนี้เหมือนจะห่อลังมาอีกทีหนึ่งห่อมาแน่นหนามากครับ เรามาแกะกล่องดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ร่องนี้หรือเปล่า อ่าเจอแล้วครับนี่ กล่องข้างในมันเป็นอย่างนี้ชั้นหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่ เริ่มที่กล่องปืนนี่ มันเป็นอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้นะครับนี่อันนี้กล่องนี้ก็ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งไปโอเค แต้มแต้มแต้มนี่ครับกล่องของมัน มีหูหิ้วมาด้วยนะครับ มันค่อนข้างยาวทีเดียวเลยนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันดีกว่านะครับ นี่มันเป็นตัว SR25 นะครับเป็นเกียร์เวอร์ชันสองนะครับก็คือ อี สอง เอ พี เป็น M-LOK นะครับอ่านี่กล่องของมัน แล้วก็บอกรุ่นเป็น Stono Rifle นะครับตัวนี้ได้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในมันจะสวยงามขนาดไหนอันนี้คือระบบการทำงานนะครับนี่ เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวรุ่น top top ของค่าย G&G เลยนะครับ อันนี้ก็กล่องก็ประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราแกะกล่องข้างในกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูว่าแกะข้างในมามัน เป็นยังไงนะครับ นี่ แต้มแต้มแต้มอึบ อึบชีดนี่ครับ นี่ ข้างในก็มีอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ได้เดี๋ยวผมยกออกมาให้ดูดีกว่านะครับ ก็จะเป็น แส้ทำความสะอาดนะครับหรือว่าไม้แทงลูกนั่นเองนะครับ แล้วก็ แมกกาซีนโหแมกกาซีนหนักมากนะครับทุกคนเหมือนแมกกาซีนแก๊สเลยครับแต่มันเป็นไฟฟ้านะครับตัวนี้ แมกกาซีนออกสีเทาๆนะดู เป็นแมกกาซีน SR25 ครับบรรจุได้เก้าสิบนัดถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน อ่ะ อันนี้อันนี้คู่มือ อันนี้คือโปสเตอร์นะครับ ข้างใน ข้างในก็บอกการทำงานทั่วไปนะครับ นี่รุ่น อันนี้เป็นรุ่น SR25 กับ SR สามสิบ นะครับ ตัวต่อไปที่ผมอยากได้ก็ตัวนี้เลยครับ ตัวบนตัวสั้น แปดจุดห้า นิ้ว SR สามสิบ นี่ตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือ SR ยี่สิบห้า นะครับ แล้วจะมี ตัวยาวอีกตัวหนึ่งที่เป็นแม็กยาวนะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ดโปสเตอร์ของเขานะครับ ข้างในก็มีปืนรุ่นต่างๆนะครับ นี่ ผมแกะให้ดูแล้วกันนี่ เยอะเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวปืนกันดีกว่า อ่ะเอาผมเอาไปก่อนนะครับ อ๋อแล้วมีอันนี้ให้ด้วยนะครับทุกคน speed loader นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวแบบ speed loader แบบรุ่นเก่าอะครับ ที่ใช้ไม้แทงลงไป ซึ่งต้องใส่ลูกลงไปใน loader นะครับ แล้วก็ นี่ครับจุ๊บลงไปแล้วก็ทิ่มลงไปอย่างนี้นะครับ ใช้ loader รุ่นใหม่ที่ปั๊มอย่างนี้ง่ายกว่านะครับ อ่า อันนี้ผมสั่งกิ๊บมือมาต่างหากนะครับ เป็นกิ๊บเฉียง อันนี้ แล้วก็ผมให้เขาเปลี่ยนกิ๊บมอเตอร์ใหม่มาให้นะครับ อันนี้เป็นกิ๊บมอเตอร์เดิมนะครับ เดี๋ยวเราดูกิ๊บมอเตอร์เดิมก่อนนะครับ ก็คือเป็นกิ๊บมอเตอร์ เอ็ม โฟร์ ทั่วไปอย่างนี้นะครับ นี่ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันดีกว่านะครับ แส้หล่น โซ่แส้กุญแจมือหล่น ปืนนะครับเขาจะล็อกมาให้นะครับ เป็นข้างในเป็นโฟมนะครับ ล็อกมาให้สองชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วแกะออก ตะแลมแต้มแต้มนี่ โอ้ย ปืนค่อนข้างหนักนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับ ข้างในเดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันดีกว่า สิ่งแรกที่ผมให้ทางร้านเขาเปลี่ยนมาให้นี่ก็เลยกิ๊บมือเป็นกิ๊บตรงอย่างนี้นะครับ ประมาณเฉียงนิดๆนะครับ คือปกติมันจะเอียงมาด้านหลังอีกนิดนึง อันนี้มันเฉียง เกือบตรงเลย อ่า อันนี้นะครับกิ๊บมือที่ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ พันท้ายนะครับ เป็นท้ายเครนยืดหดธรรมดานะครับ นี่ ตัวนี้หดได้ถึงหกระดับนะครับ ถ้าปืน เอ็ม สี่ ทั่วไปมันหดได้แค่ประมาณ ห้าระดับนะครับ อันนี้หดได้ถึงหกระดับ ยืดหดได้ถึงหกระดับนะครับ อ่า ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ พับได้นะครับ นี่ นี่นะครับ พับได้นะครับเป็นศูนย์หน้าศูนย์หลัง เอ็ม สี่ ทั่วไปนะครับ แต่ว่ามัน ศูนย์หน้าเนี่ยมันสามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มี marking นะครับนี่ให้ marking มาด้วย ลิขสิทธิ์แท้นะครับตัวนี้ บอกเลยสวยมาก แล้วก็มาที่ตัวรางนะครับ เป็นรางสไตล์ M-LOK นะครับนี่ แล้วก็สามารถใส่รางเสริมหรืออุปกรณ์ที่ใช้กับ M-LOK ได้นะครับปลดล็อกแสงอันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกทรงอะไรนะครับแต่ที่ที่ผมรู้ๆคือมันสามารถซื้อเอ่อท่อเก็บเสียงนะครับ หรือ suppressor นะครับเสียบลงไปได้นะครับ ซึ่งเนี่ยครับมันเป็นปลดไวอยู่แล้วนะครับนี่ มันเป็นทรงสไตล์ SR ยี่สิบห้า อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้รางยาวกี่นิ้วเอ่อผมทราบว่าท่อในยาวประมาณสี่ร้อยสามสิบมิลนะครับส่วนตัวรางยาวกี่นิ้วนะครับเดี๋ยวลองวัดดูกันดีกว่ามันน่าจะสักประมาณสิบสี่นิ้วนะครับ อ่ะตัวรางยาวประมาณสิบสี่นิ้วครึ่งนะครับ ท่อในยาวสี่ร้อยสามสิบมิลนะครับ หกจุดศูนย์ห้า นะครับจากโรงงานส่วน ท่อในก็จะทำมา พอดีกับรางครับยาวออกมานิดนึงอย่างนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็น marking นะครับ SR ยี่สิบห้า อันนี้ลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าด้านหลังก็ body ก็เป็น body เหลี่ยมนะครับนี่อย่างนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้แรงอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ตรงนี้มัน อันนี้เป็นตัวปลดแม็กนะครับปลดแม็ก ส่วนตัวนี้เป็นตัวปลดโบนะครับ ปลดโบปลดได้สองฝั่งนะครับ ปลดแม็กก็ปลดได้สองฝั่งนะครับนี่ นี้ นี่ปลดแม็กอีกฝั่งหนึ่งนะนี่ก็คือปลดโบอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ปรับโหมดก็มีสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เล่นได้ทั้งคนมือซ้ายมือขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มันคันรั้งก็นี่เป็นคันรั้งอย่างนี้นะครับ คันรั้งแต่ง อ่า สามารถค้างโบได้ไว้ปรับปรับฮอปนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับ สามารถกดโบอันนี้เป็นโบหลอกนะครับ อ่ากดลงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองใส่แม็กดูดีกว่านะครับ ระบบตัวนี้นะครับเป็นการยิงยิงหมดแล้วหยุดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ใส่แม็กนะหน้าตาก็จะมาประมาณนี้นะครับเป็นแม็กสั้นนะครับ ยางก็มีความยาวพอสมควรฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดช่องใส่แบตให้ดูเป็นแบบไหน อ่ะ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะครับมีช่องให้ใส่แบตเตอรี่ได้นะครับนี่ มีอะไรออกมาสามชิ้นอย่างนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆศึกษาไปนะครับเพราะผมก็ยังมือใหม่กับเจ้าตัวปืนตัวนี้อยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SR25 ปืนตัวใหม่ล่าสุดของผมครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองรีวิวทดสอบการยิงดูนะครับว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ